ภาพปัจจุบันของน้องจีน่าโตแล้วสวยมากภาพล่าสุดน้องจีน่าตลกไว้ก่อนค่ะบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้เป็นภาพยนตร์ดังที่หลายคนต้องเคยดูอย่างแน่นอนนะคะหลายคนต้องจำหนูน้อยคนนี้ได้ค่ะเป็นหนูน้อยตัวแสบรับบทเป็นน้องแซลมอนที่น้องจีน่าเป็นผู้แสดงนะคะในเรื่องนี้แม่เรียกได้ว่าแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวปัจจุบันสาวน้อยคนนี้ของเราเปลี่ยนไปมากแล้วนะคะจำกันแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะเด็กแสบที่เคยสร้างความฮือฮาไว้ในภาพยนตร์เรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้นักแสดงเด็กน้อยที่เต็มไปด้วยความสามารถความกล้าแสดงออกที่ทำให้ภาพการแสดงออกมาได้อย่างดีเยี่ยมน้องแซลมอนเป็นเด็กที่น่ารักและสดใสมากๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่สร้างสีสันให้กับภาพยนตร์เลยจริงๆเล่นได้สมบทบาทมากๆน้องแซลมอนแสดงภาพยนตร์ตั้งแต่ตัวยังเล็กเลยล่ะค่ะตอนนั้นอายุเพียงแค่7 ขวบเท่านั้นแต่มากความสามารถจริงๆวันนี้เราเลยไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านมาชมภาพปัจจุบันของน้องแซลมอนเด็กแสบจากภาพยนตร์บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ได้โตเป็นสาวแล้วจ้าซึ่งชื่อจริงน้องเนี่ยชื่อว่านิชาพัฒน์จารุรัตนวารีหรือว่าน้องจีน่านั่นเองสาวน้อยคนนี้เป็นเด็กโตที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยสุดๆแถมยังมีผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมายค่ะเรียกได้ว่าไม่เคยห่างหายไปจากหน้าจอเลยปัจจุบันสาวน้อยคนนี้ของเราอายุ 17 ปีแล้วล่ะค่ะจะสวยน่ารักขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ